มงคลสามสิบแปดบทที่สี่นะอันนี้ก็จะมีบาลี ว่า มาตาปิตุอุปทานัง ปุตตาทารัสสังคหู อนากุลาจากกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังนะอันนี้ก็จะเป็นอีกสามประการนะอีกสามประการสำหรับ มงคลสามสิบแปดนะ ซึ่งบทที่หนึ่งอ่าคือมันมีสิบสองบทนะก็ย้ำอีกหนึ่งบางทีไม่เข้าใจมีสิบสองบทคือบทแต่บนและบทล่างบทท้ายนะอ่าบทท้ายตัดออกก็เหลือจะมันเป็นแค่ตัวเปิดแล้วก็ตัวสรุปนะ อันนี้ก็บทที่สี่เนี่ยก็จะมีอยู่อีกสามมีอยู่สามนะก็คือ อ่าถ้าแปลตามบาลีที่ที่แปลมาเนี่ยก็คืออ่าเป็นสิบเอ็ดนะคือบำรุงบิดามารดานะสงเคราะห์บุตรภรรยานะ แล้วก็การทำงานไม่ให้คั่งค้าง อันนี้เนี่ยเป็น คือการแปลเนี่ยที่อยู่ในบาลีต่างๆที่แปล เขาแปลมาเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะหลายคนอาจจะไปอ่านคำแปลเอ๊ะทำไมหลวงพ่อแปลไม่ตรงกับไอ้ที่เขาแปลกันมันเป็นสำนวนภาษาไทยเมื่อร้อยกว่าปีนะคือสมัยรัชกาลที่สี่ มารัชกาลที่ห้าเนี่ยที่มีการแปลนะแปลมาจากสำนวนในช่วงรัชกาลที่ห้าก็ประมาณสองพันสี่ร้อยอ่ะสองพันสี่ร้อยปีนี้มันสองพันห้าร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย <laughs> ประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะ เนี่ยที่เขาสำนวนการแปลที่เขามีอยู่ใน ที่สำนวนการแปลที่มีอยู่ใน YouTube อยู่ ทั่วไปในตามหนังสือต่างๆนะอันนี้ก็ คือเอ่อเอาของหลวงพ่อเลยจะเอาความหมายของมันนะไม่เอาคำแปลว่าแปลยกศัพท์มาอย่างไงเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะอ้างอิงถ้าหากจะอ้างอิงก็จะอ้างอิงในการ เอ่อเป็นภาษาเสียงเนี่ยเป็นภาษาเสียงซึ่งบาลีเนี่ย เอ่อเป็นภาษาที่เกิดจากเสียงนะ ไม่ได้เป็นภาษาภาพมันจะเหมือนกับของของจีนนะจีนเนี่ยภาพ อ่าตัวหนังสือหรือตัวหนังสือชนิดหนึ่งเนี่ยอ่านยังไงก็ได้ นะแต่ว่าของอินเดียเนี่ยเอ่อถ้ามาทางอินเดียเนี่ยคือเสียงอย่างนี้ เอ่อเสียงแบบนี้จับไปเขียนยังไงก็ได้ <laughs> มันมันจะมีสองอย่างแล้วมารวมเป็นภาษาเป็นของไทยทุกวันนี้เนี่ยเป็นที่ไทยเนี่ยได้รับมาจากสองสองภาคฝั่งเนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นฐานก่อน คราวนี้ไอ้ตัวมงคลสามสิบแปดเนี่ย เอ่อที่อันไอ้ที่หนึ่งผ่านมาเนี่ยมีมีบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งเนี่ยมันเกี่ยวกับการครองตนอาเสวนาจะพารานังเนี่ยคือตัวเองจะทำยังไงอาจจะไปคบค้าหาคบค้าหากับใครอะไรประมาณนี้อ่า อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการที่อยู่นะปฏิรูปประเทศสมาสุจาคือควรจะอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมอ่าอย่างนี้นะอ่า ต่อมาอ่าบทที่สามก็จะเป็นเรื่องของบาหุสัจจะเป็นเรื่องของอาชีพก็คือคุณจะควรจะ